เอาข้อ7ข้อ7ข้อ7เตรียมตัวครับ เรามาดูข้อ7แล้ว น้องช้อปปิ้งข้อ7ตอบอะไร B เท่าอะไรช้อปปิ้ง ข้อ7เร็ว สติสติ วงเล็บแรกนะครับ13คูณด้วย15บวกกับ7คูณด้วย15เราจะพบว่าตอนนี้ทั้งสองเล็บมีอะไรที่ มีทั้งสองเล็บเราจะพบว่ามีเลข15ทั้งสองเล็บถูกไหมครับเดี๋ยวเราจะดึงเลข15ออกมานะครับตรงนี้ เตรียมตัวนะครับมันอยู่ด้านขวามือของแต่ละวงเล็บนะครับเราก็ดึงออกมา ทางขวามือ พอดึงออกมาแล้วเนี่ยคุณครูจะถามว่าวงเล็บแรกเหลืออะไรเหลือ13นะ15ดึงออกมา วงเล็บที่2นะครับ ดึง15ออกมาแล้ววงเล็บที่2เหลือเลขอะไรครับเหลือเลข7นะก็จะกลายเป็น20คูณด้วย15อ๋อ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ b boy b boy จึงเท่าอะไรครับ15โอเคไหมอิง อิงอิง ครับ เอาลองดูครับ อันนี้ดึง15ออกมาใช่ไหมวงเล็บแรกเหลืออะไร13วงเล็บที่2เหลืออะไร7 13บวก7ได้20ต่อไป ให้ตรวจสอบดูว่าประโยคในข้อใดตอบนี้เป็นจริงถ้าจริงผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ ข้อหนึ่งนี้เป็นจริงถ้าเป็นเท็จไม่ต้องตอบผลลัพธ์หน้าต่าง ทำไม เป็นเท็จไม่ต้องตอบผลลัพธ์เพราะถ้าเป็นเท็จนั้นด้านซ้ายกับด้านขวามันจะไม่เท่ากัน นะครับแต่ถ้าข้อใดเป็นจริงต้องตอบผลลัพธ์ด้วย น้องๆข้อหนึ่งนี้เป็นจริงเพราะการ บวกมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มและสลับที่เอาลองดูครับข้อหนึ่งคิดเลขเพลินจิต ข้อสี่ ข้อหนึ่งให้น้องตอบว่าจริง มีผลลัพธ์เท่ากับ
อ๋อ มาแบบ
มีผลลัพธ์เท่ากับอะไร น้องก็ทดลงไปข้างๆก็ได้ดูนะ น้องครับ A คือ8ใช่ไหม บวกกับวงเล็บ B คือ2บวก C คือลบ4แบบนี้น้อง นี่จดเร็ว A บวกวงเล็บเปิด แล้วตามด้วย B บวก C น้องๆครับตรงนี้2บวกกับลบ4มันได้อะไรคิดยังไง นะคนที่เพิ่งมาวันนี้ นะแล้วก็ต้องเพลิน ตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบ ให้เราดูว่าเป็นบวกหรือติดลบ ที่มัน มากกว่ากันตัวเลขมากกว่าก็คือติดลบมากกว่ามันก็จะบวกอะไรยังคงติดลบนะครับ แล้ว4เนี่ยมันมากกว่า2อยู่2แสดงว่าพอเอา2เนี่ยไปบวกกับลบ4เนี่ยนะครับมันก็ยังคงติดลบอีก2ทำแบบเดิมทีนี้เราดูว่ามันเป็นบวกหรือติดลบมากกัน ตัวเลขอ่ะเป็นบวกมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นบวกกันแล้วก็จะกลายเป็นบวกนะครับแล้วก็8ที่มากกว่า2อยู่เท่าไหร่6คำตอบก็คือ6ทำความเข้าใจ ต่อไป ข้อ2ตอบไม่จริงน้อง ช็อตหน้าหอ มีช็อตตามีช็อตหน้าหอ ใครอยากสมัครเป็นชาวช็อตอีก ช็อตตาสว่าง ใช่ไหม ข้อ3น้องๆครับข้อ3นะครับจริงนะครับ จริง ตาสว่าง จริงนะ มีผลลัพธ์เท่ากับ ตอนนี้สุยกำลังหาสมาชิกชาวช็อต พอ จริงนะครับมีผลลัพธ์เท่ากับอะไร คิดแค่ด้านเดียวพอนะครับ น้องๆครับ วงเล็บ A ก็คือ8คูณด้วย B ก็คือ2ได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วย C ก็คือลบ4ทำความเข้าใจ มีผลลัพธ์เท่ากับ A คูณ B 8คูณ2ได้16แล้วน้องก็เอา16ไปคูณลบ4ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบคูณกันแล้วได้จำนวนที่เป็นลบ16คูณ4เจอบ่อยครับมันคือ4ยกกำลัง3เนี่ยน้อง มันได้คูณ4ไง4ยกกำลัง3ต่อไปนะดาด้าข้อ4 ไม่จริงเพราะการหารไม่มีคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม ข้อ5จริง เพราะเป็นการแจกแจงคุณสมบัติการแจกแจง จริงมีผลลัพธ์เท่ากับคิดเฉพาะด้านซ้ายจริง มีผลลัพธ์ เท่ากับ A ก็คือ8คูณด้วยวงเล็บเปิด ก็คือ2 B ก็คือ2นะบวก C ก็คือลบ4น้องๆครับ2บวกกับลบ4เป็นบวกแค่2ติดลบตั้ง4เพราะฉะนั้นบวกกันแล้วก็ยังคงติดลบ ติดลบนะ ติดลบในแยม2บวกลบ4นี่ติดลบในแยมนะ แล้วเลข4เนี่ยมันมากกว่าเลข2อยู่2เพราะฉะนั้นบวกกันแล้วยังคงติดลบ2 8คูณด้วยลบ2จำนวนบวกคูณกับจำนวนลบได้ลบ8 2 16A เป็น8 B เป็น2 C แค่เป็นลบ4ข้อ6จริง จริง มีผลลัพธ์เท่ากับ มีผลลัพธ์เท่ากับ
มันเหลือสองอัน ไม่ต้องเก็บแล้ว ถ้ามันขาดอีกก็ขออีก
จริงมีผลลัพธ์เท่ากับอะไรเพราะ อะไรฮะ A คือ8คูณด้วยวงเล็บ B boy 2ลบ4 cat ลบ4แค่นี้จำได้ไหมก่อนปิดสงกรานต์เราเรียน ว่าการลบเนี่ยมันคือการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ น้องครับ ตัวตั้งเนี่ยคือเลข2บางคนชอบจำว่าลบลบกลายเป็นบวกก็แล้วแต่นี่นะลบลบกลายเป็นบวกนะบวก4นะการลบคือการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบจำนวนตรงข้ามของลบ4ก็คือ4ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น8คูณด้วย6เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครตอบ48น้องเก่งมากๆ
อ้าว
ข้อ7นะครับจริง จริง มีผลลัพธ์ เท่ากับ พร้อมนะจริงมีผลลัพธ์เท่ากับ B B คือ2เห็นไหมน้องบวกกับ A A คือ8ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วคูณกับ C C คือลบ4น้องๆครับ2บวก8มันได้10นะครับ เราก็เอา10ไปคูณกับลบ4ข้อนี้ใครตอบว่าลบ40เก่งมาก เก่งมากครับน้องจัสมิน